กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เอาละครับ
คนสุดท้ายของสมุทรปราการ
มา คนสุดท้ายของจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
น้องหมิว
อ่า น้องหมิวนะ
ค่ะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
จบตรงนี้จบตรงนี้เดี๋ยวเป็นโชว์
ใช่
จบโชว์เสร็จปุ๊บปิดโหวตนะฮะอ่าโอเคเพราะนั้นลุ้นกันหน่อยนะฮะถ้าเชียร์สมุทรปราการก็พิมพ์หนึ่ง
ปิดโหวต ฮะ ครับ
ส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหก นะฮะก่อนอื่นเราไปคุยกับรองปลัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายก่อนนะครับคุณเชิดเกียรติทาทองสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
มาถึงรอบสุดท้ายัแล้วพี่เรากำลังจะได้เงินล้านหรือไม่นะฮะตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไรเนี่ยพี่
บ จัดหาสื่อการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์สำหรับโรงเรียนสิริเบญญาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายครับ
นะครับโอเคขอให้โชคดีนะ
ครับผม
สื่อการเรียน
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
การสอนคอมพิวเตอร์
อ่าโอเค
อ่าดีเหมือนกันสำหรับเด็กนะฮะ
น้องเหมียววันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องคะ
แก้วปิ้งไก่ค่ะ
แก้วปิ้งไก่เพลงออกเร็วๆอีแก้วปิ้งไก่
ใช่ค่ะ
เพลงสนุกอีก
พายวัดมาเวิงเนี่ย
เพลงเร็วเหมือนกันอ่า
เฮฮาเหมือนกัน สนุกสนานเหมือนกันเลยโอเคครับพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เต็มที่ค่ะแก้วปิ้งไก่ครับจากน้องหมิวสมุทรปราการ
เชิญ
อีแก้วปิ้งไก่
หอมลืมใช่ขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีทีอาลงผ่ำบลาเนาจ้าพี่จ้อยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิ้งไก่
มาเฮ้ยมองทางอาจจะอร่อย
ขายดิบขายดี ชื่อกระช่อนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อมาซื้อมานี่ไก่เลี้ยงซื้อไม้ทำมายังไม่อัดซื้อไม้ซื้อมานี่ไก่บ้านเนื้อมันน่ะอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบักซีช่วยดูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี อีแก้วปิ้งไก่
อันเนี้ย หมดเสียละเสียดายจริงเลย
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม้ซื้อไม้มีไก่เลี้ยงซื้อไม้ทำไมยังไม่อันซื้อไม้ซื้อไม้มีไก่บ้านเมืองมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ช่วยซื้อบางสิช่วยดูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
ไม่แพงค่ะมาโอเค
อ้าว มากินไก่กันตอนกลางคืนนี่แหละ
ไม่แพงครับ
เออ
มาขายไก่กันซะแล้วโอเค
เออ อ้าว
เอานะเสร็จพิธีกรรมไป
ครบถ้วน
ครบถ้วนแล้วนะฮะเชิญครับคณะกรรมการที่ต้นหอมก่อนเลย
ฮะ
เพลงนี้ร้องยากมากค่ะโดยเฉพาะเวลาตอนขึ้นเสียงสูงเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดคุมไม่อยู่เสียงมันอาจจะปริ้นหรือมันจะออกเสียงกรี๊ดแล้วเราเราจะฟังไม่รู้เรื่องได้นะคะ
เออ
แต่ว่าวันนี้ก็คือโอเค
เออ
ด้วยความที่พื้นฐานเป็นคนเสียงดีแล้ว แต่ว่าไม่คอมเมนต์เรื่องร้องเพลง มาเรื่องลูกเล่นดีกว่า เพลงที่เลือกมาวันนี้ทั้งสองคนเลยเลือกเพลงสนุกมาก
ครับ
ฉะนั้นลูกเล่นมันจึงได้อีก
อ๋อ
นะคะ ต้องจัดให้เต็ม
ยังแผ่วไปหน่อย
แผ่วไปนิดเดียวนิดเดียวค่ะนิดเดียว
แผ่วไปนิดนึง นิดเดียวนะฮะอาเชิญครับพี่แอดครับ
วันนี้ก็ทั้งสองคนนะครับ
ครับ
น้องหมิวนี่ประเภทสดใสยามดึก
<laughs> สดใสยามดึก
อ่าว่าดูชุดสดใสยามดึก
อันนั้นออกเซ็กซี่ยามดึก
มด คึกคักยามนอน
อ่า
อ่า ใช่ไหม
สดใสยามดึกคึกคักยามนอน
คึก คึกคักก่อนนอนคึกคัก
แหม
คึกคักก่อน
ก่อนนอน
ยังกับสปอตโฆษณาเลย
นอน จ้า
<laughs> ครับก็เสียงใสมากนะครับแก้วเสียงแบบไพเราะชัดเจนมากก็ถือว่าเพราะอีกอย่างหนึ่งยังไงก็ตามตามอยู่สองร้อยใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ฮะใช่
แต่ว่าโหวตอาจจะสู้ได้ก็กดหนึ่งครับหมิว
นะเน่
น่นี่ก็เขตเจ็ดเหมือนกันเขตเจ็ดเหมือนกัน
หลายใจเป็นคนหลายใจมาก
มาเหมือนกันอ้าวมา ชูเชียร์
พี่แอดอ่ะ
แอดเชียร์ทุกคน
อ๋อแอดเชียร์ทุกคน
รักทุกคนแอดรักทุกคนเชิญฮะ
ค่ะ น้องหมิวสวัสดีค่ะลูก ตื่นเต้นใช่ไหมคะเนาะดูดูแล้วตื่นเต้น
ดูอาการออกเลยเหรอ
ดูการออกการร้องแบบมีห้อยๆเยอะเหมือนกันนะคะแล้วมีแบบว่าแรงหมดๆอยู่เหมือนกัน
เหรอฮะ
เพราะจริงตอนท้ายๆมันไม่ถึงแตะไม่ถึงอะนะคะแต่ว่าหนูก็งงกับเพลงนี้มากเลยอะ
อ๋อ ครับ ทำไมฮะ
อะไรอะอีแก้วปิ้งไก่
ครับ
ขายดิบขายดี
ทำไมอ่ะ
ก็ขายดิบขายดีแล้วจะไปปิ้งทำไมก็ไม่เข้าใจ
<laughs> โอเค
ขายดิบดีแบบว่าขายได้เยอะ
ขายดิบขายดี ขายดี
เออ
ขายดีไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ดิบขายดีโอ้ย
ครับ ครับส่วนวันนี้ครับทั้งสองทีมนะครับสนุกมากใช้เพลงเร็วมาแข่งขันกันรู้สึกว่าเป็นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สนุกสนานนะครับ
ครับ ฮะ
ทั้งสองคนทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากครับวันนี้โดยเฉพาะน้องขายไก่แค่ไม้ละร้อย
ครับ ครับ
รับรองครับวันนี้เอาไปเจอครับ เอ เอส หนึ่งล้านบาทไปซื้อไก่ครับ
นี่
เฮ้ยมันคอมเมนต์เหมือนกันเลยสองคน
ครับ
เหมือนกันเป๊ะเลย
คือคือเพราะพวกนักกีฬาจะลักษณะนี้พวก
ยังไงพี่สองคนเลยกับพี่แอด
คือ เชียร์ทั้งสองฝ่าย
เออ
ไม่เข้าใครออกใคร ใช่ครับพี่พิงกี้
ประนีประนอมรักษาน้ำใจ
ประนีประนอมรักษาน้ำใจมาก
อ่า น้องหมิวครับ
ครับ
ก็เป็นอีกคนที่เสียงดีร้องดีแต่เพลงนี้เนี่ยมันต้องแก่นๆหน่อย
ครับ อ่า
ต้องแข็งๆหน่อยใช่ใช่
อีแก้วไงอีแก้วมาปิ้งไก่ขายอ่ะ
น้องอาจจะ เอ่อไปเขาเรียกว่าอะไรขึ้นเปลี่ยนช่องไปช่องเสียงหลบ
เออ
เร็วไปนิดนึงน่าจะอัด
อ๋อ
power ให้เสียงมันฟังดูแข็งๆแก่นๆเพิ่มขึ้นนะครับอีกอันนึงคือช่วงคำซื้อซื้อซื้อไหมซื้อไหมอย่างเงี้ย
นี่ อืม
มันเป็นคำที่ต้องร้องสั้นซื้อไหมซื้อไหมตัดตัดตัดอย่างเงี้ยร้องให้สั้นแต่เราร้องซื้อไหมซื้อไหมมันก็เลยฟังหย่อนยันยานห้อยๆแบบที่พี่ตั๊กว่า
อ่า ห้อยห้อยมันเลยห้อยมันเลยห้อยมันเลยห้อยไงมันเลยห้อย
คำสั้นต้องร้องสั้นนะคะ
อ่า
นอกนั้นก็ดีเหมือนกันนะฮะ
ขอบคุณครับอ่า
ฟังดูคอมเมนต์แล้วพอๆกันโดยเฉพาะสองคนคอมเมนต์เหมือนกันเลย
พอๆกันพอๆกัน เพราะว่ามันเป็นเพลงเร็วไงลักษณะ
ฮะทั้งคู่สนุกทั้งคู่
ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้โชว์ความไพเราะไม่ได้โชว์เสียงอะไรบ้างไหมเอาความสนุกสนานเพราะนั้นก็จะคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของลีลาซะเยอะใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ อ่าก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับถ้าหากชอบสมุทรปราการ
ครับ พิมพ์หนึ่ง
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 ส่งมาที่
ค่ะ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหก ค่ะ
อ่าโอเคนะ
อ่า ใกล้จะหมดเวลาโหวตแล้วนะครับ
ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาจะเป็นโชว์พิเศษ
ใช่คุณยิ่งยง
ยิ่งยงยอดบัวงามกับแชมป์เงาเสียงของเขาคุณวอน
กับแชมป์ ครับ
นะฮะจบโชว์นั้นเราจะปิดโหวตเลย
อ่า
นะฮะแล้วมารู้ผลกันเลยตรงนั้น
หลังจากนั้นรู้ผลเลยครับใครจะได้หนึ่งล้านสมุทรสาครหรือสมุทรปราการสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย แอล อี ดี จากแลมตัน คอนเซปต์เฟอร์นิเจอร์ นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิล่า กล้องวงจรปิดวาตาชิ โรงแรมเทมส์วันลี่เขาใหญ่ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ